รองเท้าอีกหนึ่งรุ่นที่พลอยชอบมากๆ นั่นก็คือ Hoka Hopara สอง ค่ะ ใครที่ love Hoka Hopara หนึ่ง นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยอัปเกรดใหม่กว่าเดิมค่ะ ดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะ วัสดุของ Hopara สอง เนี่ยเขาใช้ผ้าถักรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลือบกันน้ำเข้าไปอีก แถมยังเสริมด้วยตาข่าย Cordura รีไซเคิลด้วยนะคะ ป้องกันพวกดินทรายเข้าเท้าได้ดีกว่าเดิม ส่วนส้นของ Hopara ทู ค่ะ ก็จะมีสายรัดส้นแบบปรับได้ด้วย อยากให้กระชับแค่ไหนก็ปรับได้ตามใจชอบ ไม่ต้องกลัวหลุดระหว่างลุย ดีไซน์โดยรวมเนี่ยก็ถือได้ว่าเก๋ขึ้นนะคะ เหมือนกับ sneaker ที่พร้อมจะพาเราไปทุกที่เลย ใส่แล้วเนี่ยกระชับเท้าได้ดี รองรับได้ดีกว่าเดิมด้วย ใครที่ชอบความสบายแต่อยากได้ลุคที่แบบลุยๆ คู่นี้นะคะ ต้องมีเก็บไว้เลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ Hoka Hopara ทู เนี่ย อัปเกรดมาเพื่อสาย adventure ตัวจริง ทั้งวัสดุ การป้องกัน ความกระชับคือดีงามมากๆ ใครที่กำลังหารองเท้าคู่ใจที่ไปได้ทุกที่ แนะนำควรมีคู่นี้ไว้ติดตัวด้วยนะคะ